ลัคนาราศีมังกร สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ งานดีดีและมีสมหวัง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวานะครับ อี พี นี้เป็นคำทำนายครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนะครับ จะใช้โหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะครับ และใช้ดาวจรนะครับ แต่ถ้าให้แม่นยำสุดๆนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับ จะแม่นมากเลยนะครับ และก่อนไปรับชมครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ มาแล้วครับ ลัคนาราศีมังกรครึ่งเดือนหลัง มีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเกต ดาวศุกร์นะครับ และดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วนะครับ เราจะดูให้ครบตามนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่การเงินเลยนะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าการเงินกับการงานนะครับ ดูแล้วนี่จะสัมพันธ์กันเลยครับ ขอทายรวมกันเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ดาวพฤหัสนะครับ ก็กลับมาทับลัคนาเราแล้ว ดาวเสาร์ดาวประจำตัวก็เดินหน้าแล้วนะครับ เป็นดาวที่จะบ่งบอกถึงว่าจะมีรายได้การเงินเข้ามา รวมถึงคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ และเป็นถึงการงานด้วยนะครับ เพราะดาวการงานคือดาวศุกร์ครับ นะครับ โคจรนะครับ เป็นลาภะแก่เจ้าชะตาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าช่วง สิบหกถึงสามสิบ นะครับ โอ้โห งานเป็นโชคเป็นลาภเนี่ย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไงครับ เพราะฉะนั้นการเงินหลักๆเนี่ยจะมาจากเรียกว่าการทำงานเลยนะครับ นะ แล้วก็บอกเลยก็มาจากตัวเราเองเนี่ยแหละครับ เพราะดาวประจำตัวเราโดดเด่นมากนะครับ อึดถึกทนบวกความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่มีอยู่ปล่อยของออกไปเลยครับ จังหวะนี้จะดีมากๆนะครับ ใครตกงานมีเกณฑ์ได้งาน ใครทำงานประจำมีเกณฑ์จะได้งานที่เรียกว่าอยากตรงกับใจเราทำไปเลยนะครับ ใครทำธุรกิจส่วนตัวจังหวะนี้ต้องขยับขยายแล้วนะครับ ลุยเต็มที่ได้เลยนะ และดูสิครับกลางเดือนนะครับ มีดาวอาทิตย์ครับ ย้ายเข้ามาในเรือนการงานมาจากเรือนมรณะ นั่นแสดงว่าใครที่ทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศสุขภาพบำบัดรักษาแก้ปัญหาจะดูดีมากเลยนะครับ และต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับก็มีดาวอังคารนะครับ มาจากเรือนพันธุนะครับ และลาภะเห็นไหมครับ โอ้โห เรียกว่าใครทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับ ขายบ้านขายรถ มือหนึ่งมือสองอะไรพวกนี้จะดีมากเลยนะครับ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ และดาวอังคารไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยแปลว่าอะไร ยิ่งขยันนะครับ งานยิ่งเดินหน้า ยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งรวยครับ และดาวโชคลาภอีกเห็นไหมครับ โชคลาภก็ไปอยู่ในเรือนการงานนะ บอกเลย ดาวการงานก็อยู่ในเรือนโชคลาภเนี่ยแปลว่า เราจะมี ได้งานฟุกๆอ่าหรือขายของได้ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ลุยทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับแน่นอนแหละครับ อังคารก็เป็นปากอาทิตย์ก็เป็นนิดนะครับอยู่ในเรือนการงานเราใช่ไหมครับ แต่เป็นคู่ศัตรูครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการงานเรามันจะมีสะดุดบ้างมีอุปสรรคเรียกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าได้แปลกใจ นะให้รู้ไว้เลยนะหรือไปประสบอุบัติเหตุในที่ทำงานเช่น ทำงานแล้ว มีดบาดในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะของมีคมอ่าหรือใครทำงานเอกสารแม็กเย็บลวดคลิปหนีบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับตรงนี้และดาวพุธเห็นไหมก็โคจร เป็นมหาอุดอยู่นะครับในเรือนสุภะเนี่ยแปลว่าเรายังมีความสุขความสำเร็จได้อยู่วางเป้าหมายไว้เจรจาสื่อสารติดต่อออนไลน์ทำไปเลยจะเต็มที่ นะครับเพราะนั้นบอกเลยว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ลุยทำให้เต็มที่เลยนะ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาด้วยนะเพราะดาวเกตเนี่ยย้ายนู่นเลยวันที่สามสิบแสดงว่ากลางเดือนเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่กับเรานะครับทำได้เลยนะอันนี้เต็มที่เลยนะแต่ถ้าวันที่สามสิบเอ็ดไปแล้วเห็นไหมดาวการงานย้ายเข้าสู่เรือนวินาศนะครับและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนั่นก็หมายความว่า สามสิบเอ็ดไปแล้วหรือเข้าเดือนพฤศจิกานู่นแหละครับงานเราถึงจะออกแนวบูสู้ลุยเหนื่อยหน่อยนะครับแต่จังหวะเนี้ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับทำให้เต็มที่ครับลุยเลยครับรวยแน่นอนครับ แต่ก็ต้องอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับถ้าพื้นดวงดีเนี่ยดีมากๆเลยถ้าพื้นดวงไม่ค่อยดีอาจจะดีนิดๆหน่อยๆนะครับ โชคลาภเนี่ยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับดาวโชคลาภไปลอยอยู่ในเรือนการงานเนี่ยนี่ผมแนะนำเลยนะครับผมมีเคสลูกค้าก็คือว่า เขาไปหาลูกค้าที่บ้าน นะและพื้นดวงเขามีดาวแบบนี้เลยครับกัมมะลาภะลาภะกัมมะเนี่ยเขาเอาเลขที่บ้านลูกค้าไปเล่นครับเพราะเขาถือว่าไปทำงานด้วยถูกหวยครับนี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราไปติดต่องานที่ไหนเอาเลขตรงนั้นไปเล่นเช่นเลขที่บ้านเขาเลขที่ออฟฟิศเขานะครับ สมมุติเราไปติดต่อที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้เลขที่อะไรอ่าไปเล่นได้เลยหรือไปซื้อไปเสี่ยงโชค แถวแถวที่ทำงานหรือไซต์งานลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้โชคได้ลาภตามมาเลยนะครับ นะเพราะนั้นบอกไว้เลยแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ได้ตำแหน่งเป็นปูปูปะปะหรือประเกษตรและบวกกับเจอดาวเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์คู่ศัตรูเนี่ยถ้าจะได้ไม่เยอะได้ครึ่งเดียวอั้นอะไรอย่างนี้อย่าแปลกใจครับเป็นเรื่องปกติครับในช่วงจังหวะนี้นะครับเพราะนั้นก็พิจารณาให้ดีแล้วกันนะครับแต่ข่าวดีคือถ้าถึงเวลาดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีเมื่อไหร่นะในเรือนลาภะนั้นจะได้เต็มไม่เต็มหน่วยเป็นกอบเป็นกำเลยมาติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนนะครับ ต่อมาเรื่องความรักครับ ดาวความรักคือดาวจันทร์ครับก็ยังโคจรเป็นปกติบวกกับดาวพฤหัสมาทับลัคนานี่มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ครับคนโสดมีเกณฑ์สมหวังเรื่องความรักครับศึกษาเรียนรู้ได้เลยคนมีคู่ความรักดีขึ้นชวนกันไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญได้เลยครับยิ่งดีครับ นะวันนั้นความรักโดดเด่นครับบริวารและลูกนั่นคือดาวศุกร์บริวารก็คือปุตตะไปอยู่ลาภะเพราะนั้นลูกก็จะดีอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีบริวารอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีเพราะนั้นกระจายงานให้บริวารทำเยอะๆได้เลยนะครับแต่วันที่สามสิบเอ็ดไปแล้วเบาได้เบานะครับ สุขภาพ ก็ต้องบอกแล้วครับว่าดาวเสาร์ดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หายเจ็บหายป่วยนะครับแข็งแรงมีอย่างมากก็แค่ซุ่มซ่ามเล็กๆน้อยๆนะครับในที่ทำงานระวังไว้ใครทำงานพวกเครื่องจักรกลวิศวะช่างบำรุงอะไรเนี่ยนะแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะเนี่ยเออช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับอาจจะให้คนอื่นทำบ้างหรือเราต้องไม่ประมาทนะครับบอกไว้ก่อน เลขนำโชคและอื่นๆครับ โอ้ดูแล้วจังหวะนี้นะครับ มี สามได้นะครับสามหกหกสามอะไรแบบนี้นะครับดาวสลับเรือนกันอยู่ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือดาวพฤหัสเดินหน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมปลายเดือนเนี่ยผมก็มองว่าช่วงปลายเดือนต้นเดือนในห้าอาจจะวิ่งมาได้อีกนะครับดังนั้นก็อย่าลืมห้าไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับช่วงนี้นะครับดาวครอบครัวไปแล้วอยู่ในเรือนการงานนะครับเพราะนั้นบางคนก็ทำงานจากที่บ้านนะครับหรือเอาที่บ้านไปที่ทำงานหรือคุยกับที่บ้านบ่อยๆนะครับคนในครอบครัวบุพการีอะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดงานแล้วเกิดเงินครับอันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ อ่าและนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวส่งไปให้ฟังก่อนเลยครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับเพราะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับและท่านใดสนใจอยากดูดวงเจาะลึกครับยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรจะแม่นยำมากครับแล้วถามว่าต้องทำเช่นไรนะครับดูแล้วได้อะไรบ้างก็ทำตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อน